I'm an angel with a shotgun, shotgun, shotgun. Angel with a shotgun, shotgun, shotgun. Get out your guns, battle's begun.
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเกมบอลทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมก็จะมา cast Minecraft นะครับผมเซิร์ฟเวอร์ กันกันกันแซดนะฮะเซิร์ฟเวอร์กันแซดนะครับผม เอ้ผม คนธรรมดานะฮะอันนี้คือ สปาครับผมอันนี้คือกองแจกของอีกสิบนาทีนะฮะ นี่นี่คือ หัวเซิร์ฟลองเซิร์ฟ ลองเซิร์ฟลองเซิร์ฟนี่ก็คือผมเองนะทดลองมหาเทพ นี่ก็ลองเซิร์ฟนี่ก็ลองเซิร์ฟนะฮะ ทุกคนได้เป็นออกเซิร์ฟหมดนะครับ นี่อ๋อเฮียเซิร์ฟนี้ขายคนหาหมดเลย นี่นะ เอ็น พี ซี สร้างเองหมดหรือเปล่าไอ้เนี่ยผมสร้างเอง ผมสร้างเอง ถ้าจะเติมนะครับถ้าจะเติมเซิร์ฟนี้ติดต่อคนนี้นะฮะ พอเซิร์ฟนี้ติดต่อคนนี้นะฮะเท่านั้นห้ามติดต่อใครนะครับ เฮ้ย วี ไอ พี นี่ผมเอง เซิร์ฟนี้เซิร์ฟนี้ก็กล่องห้าสิบบาทนะฮะกล่องหนึ่งก็ห้าสิบนะผม นี่คืออะไรเนี่ย นี่คือ safe zone หนึ่งนะฮะ เรา safe zone หนึ่งนะ safe zone หนึ่งนะ เปลี่ยนนะเป็นไง ว่ามัน safe zone สอง นี่ safe zone สอง นี่อย่างเท่ เท่เท่เท่ อืมอืมอย่างเท่ ผู้ขอเดาว่าบักกินเลยเนี่ย ขอขอขอบคุณผู้ติดตามผู้ subscribe ผู้กดไลค์และผู้กดแชร์นะฮะ ขอบคุณจริงๆนะครับผม เจอกันคลิปหน้าขอว่าคลิปนี้คงจะสนุกแล้วก็มีคน subscribe เยอะขึ้นนะฮะ ถ้ามีคน subscribe เยอะขึ้นผมจะมา cast เซนโลไอวีนะฮะ สักประมาณสามสิบคนนะครับผมคน subscribe นะฮะผมก็จะมา cast เซนโลไอวีนะฮะ โอเคครับ เซนโลอันเตอร์นะฮะขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้า
It's the music.
เจอกันครับ
Yeah. These kids be back. You ready?